พี่ เปียกหมดแล้ว กระโดดน้ำอีกละ อ้าย
อ่ะตายแล้ว
พายเรือครั้งแรกนะคะผ่านอยู่
ชน
ไม่รอกันเลยนะ เออชนกันแล้วชนกันแล้วชนกันแล้วชน ชนกันมันชนเราทำไมเนี่ย ได้แล้วถ่ายวิวข้างหน้าแล้วก็ส่งให้หนู ได้แล้วเราต้องเข้า ครั้งแรกนะคะที่มาล่องเรือ หนูพายคนเดียว จากที่พายเรือไม่เป็นก็ต้องเป็น
นี่นะคะ ก็เราพักข้างในก็จะมี คนล่องเรือเอาไอติมมาขายเอาโน่นเอานี่มาขายอยู่นะครับข้างใน พี่ เปียกหมดแล้ว กระโดดน้ำอีกละ อ้าย เล่นน้ำติ๊กๆเนอะเปียกหมดแล้ว สนุกมากเลยนะคะ ถ้าคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็ไม่ไม่แนะนำให้กระโดดนะคะ คือแบบน้ำลึกมาก ลึกโคตรๆเลยค่ะ จริงๆแล้วเราต้องนั่งเรือข้างนอกไปเข้าไปข้างในนะคะ ลึกมากเลยค่ะ ค่าเรือเหมาคันหนึ่งหกร้อยบาทค่ะ สามารถนั่งได้ แปดถึงสิบสอง คนนะคะ แล้วก็เราต้องนั่งเรือเข้าไปประมาณอีก สิบ นาทีนะคะ จริงๆหนูอัดคลิปไว้ยาวมากเลยนะคะ แล้วก็ตัดต่อคลิปเสร็จแล้ว แต่คลิปมันหายไปอัตโนมัติหนูก็เลยลบทิ้งแล้ว ก็เลยคลิปหายแล้วก็ไม่ไม่มีคลิปครบนะคะ ที่สถานที่นี่ชื่อว่า เขือนแม่งัดแพล้านนานะคะ ที่พวกหนูเขาไปพัก ก็สามารถเข้าไปพักแล้วก็ไปเที่ยวได้นะคะ คือสามารถเอา เรือออกมาล่องเองได้ค่ะ แต่ถ้าจะเอาออกมาล่องก็เราต้อง เอาบัตรประชาชนไปแลกนะคะ ต่อไม้พายหนึ่งอันต้องเอาบัตรประชาชนไปแลกหนึ่งอันนะคะ ถึงจะเอาเรือออกมาล่องได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ